สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter และนี่ก็คือ Phasmophobia คูณ 10 EP ที่ 54 นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นสไตล์คนขี้เกียจกับด่าน Point Hope ก็คือ เราจะเล่นชั้นหนึ่งนะฮะ ถ้าเป็นไปได้ เดี๋ยวดูก่อนว่าผีมันจะเกิดตรงไหนนะ แต่ผมอยากให้มันเกิด ชั้นหนึ่งชั้นสองประมาณนี้ คือมันเล่นง่ายมากเลย ผมบอกให้ easy เลย แต่ถ้ามันเกิดแบบชั้นบนๆอย่างเงี้ยโอ้โห ยากครับ ผมว่ายากกว่า ด่านใหญ่ด่านอื่นด้วยซ้ำอ่ะหุย เสียงโยนของแถวนี้ว่ะแสดงว่าอยู่ชั้นหนึ่งซัว เอ้ยชัวร์ซัวอะไรล่ะชัวร์ชัวร์ แม่งพูดไปชัดแล้วกูเย็ดเค โอเคครับตอนนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากเตรียมของทีเดียวเลยนะฮะ ของที่ต้องใช้อ่ะ กางเขนด้วยนะเดี๋ยวผมต้องวางกางเขนกันตัวเองก่อนตอนเนี้ย ก็คือผมจะวางในห้องน้ำนะครับ แล้วมันอัปเดตคริสต์มาสมาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นของด่านนะสภาพอากาศแบบเนี้ย แต่เอาจริงว่าผมแม่งไม่ชินเลยว่ะ มันรู้สึกแปลกๆอ่ะ หมายถึงว่าสีอะไรเงี้ย สีของเกมอ่ะผมไม่รู้จะใช้คำไหนอ่ะผมอธิบายไม่ถูกอ่ะ สีของเกมอ่ะปกติมันจะ โทนสีโทนสีแบบ โทนสีมันเปลี่ยนไปอะฮะเห็นไหม มันแปลกๆตาไงไม่รู้อะเห็นไหมเนี่ยทุกคนลองดูโทนสีบนรถดิ เห็นไหมมันแปลกๆอะฮะ ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าตอนเนี้ย ผีเกิดชั้นหนึ่งก็ easy เลยฮะ สบายมาก แต่ต้องดูก่อนว่าเราเจอตัวอะไรด้วยนะ ถ้าเจอตัวเป้งๆแล้วเราก็โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว ขอเจอแบบว่าชาเยดิวเจนอะไรแบบนี้ได้ไหมอ่ะดิวเจนนี่ไม่ได้เจอนานแล้วเอาจริง คิดถึงดิวเจนวะ โอเคเดี๋ยวต้องหยิบตะเกียงด้วยนะเพราะว่าเราต้อง test ทุกตัวครับ ย้ำเลยว่าทุกตัวนะ คือมันต้องแบบบริหารเวลาดีๆอ่ะบริหารของ บริหารธูปนะครับ คือถ้าธูปหมดเร็วเนี่ยเล่นยากเลยเราอาจจะรอดก็จริงแต่ว่าเราอาจจะ ตอบผีผิด เพราะว่า เราอาจจะพลาดผีบางตัวไป อย่างเช่น Onryo อะไรแบบนี้พร้อมแล้ว Onryo Yurei อะไรอย่างเงี้ย แต่ความยากของเกมนี้ก็คือผีที่เราจะเจอกับ ถ่ายรูปผีนั่นแหละที่ยาก ไปถือธูปหนึ่งอันแล้วก็ กางเขน เฮ้ย ตะเกียงบั๊กเหรอ ใช่ป่าวะ อ๋อไม่ได้บั๊กไม่ได้บั๊กตกใจตกใจ กางเขนอยู่ไหนวะอ๋อนี่ อ่ะ วางเลยครับตรงนี้ โอเคสว่างแล้ว มุมไหนก็ได้แล้วแต่ แต่ผมจะวางมุมแบบเนี้ย สะดวกแบบเนี้ย แต่ผมว่าวางบนพื้นมันจะเห็นชัดกว่าว่ะ โอเคประมาณนี้ กางเขนอีกอันอยู่ไหนอ๋อเจอแล้ว ตะเกียงวางสิ วางด้านในเลยครับ โอเค โทรโข่งเอามา motion sensor ธูปเอามากองให้หมดเลยตรงนี้ โอเค กล้องวิดีโอ เกลือ เดี๋ยวค่อยโรยดูก่อนว่าผีมันจะมาถึงหรือเปล่า ถ้ามาถึงแล้วล่ะก็ เฟี้ยวเลย รอ ตอนนี้ก็รอไปครับ แต่เราอาจจะต้องถ่ายรูปผีทีเดียวนะแต่ แม่งแอบไปแล้ววะ ไอ้โถส้วมตัว เฮ้ยชั้นหนึ่งจริงด้วยครับ แต่ต้องรอมันล่า มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย Revenant เหรอเอาดี ใช่ Revenant ทุกคนตัวนี้ Revenant ดูเสียงดิฟังเสียงดิ ทำไงดีวะเจอ Revenant เดี๋ยว ก่อนอื่นเลยโรยเกลือก่อน น่าจะเป็น Revenant นะครับผมฟังจากเสียงดูแล้ว เราจะต้องถ่ายรูปทีเดียวเลยอะทุกคน เอาธูปมาดิ โอ้บึดเกิน ธูป เอามากองให้หมดเลย โอเคตอนนี้ผมพร้อมแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เยสเป่าตะเกียงว่ะ อุ้ย เย็ดเคมาถึงนี่เลย ผมบอกก่อนว่า Revenant นี่เป็นผีที่ roam เก่งโคตรตัวหนึ่งเลยนะสาระ เฮ้ยอีเวนต์โอ้โหถ่ายไม่ทันโอ้โห เย็ดเค ถ่ายอีเวนต์ไม่ทันทุกคนโอ้โห แม่ง กวนนะเราอ่ะกวนนะกวนนะเย็ดเค เดี๋ยวมีโทรโข่งที่ต้องทำอีกอ่ะ มันอันนี้คือมันมาหาถึงที่เลยนะฮะ งั้นก็ test Onryo ไปเลยสิแต่ Onryo ไม่ใช่ผี roam ดิ แต่ผมฟัง speed เมื่อกี้ยังไงก็ Revenant ว่ะ ยังไงก็ Revenant ชัวร์ มันเดินช้ามากๆเลยอ่ะทุกคน Revenant เป็นผีที่ อันตรายนะแต่แก้ทางง่าย โอเค มันพยายามจะมาเซตหย่อผมแล้ววะหนมน้าหนมน้า หนมน้าหนมน้าอู้เป่าตะเกียงด้วย ฮะ อะไรวะหนมน้าครับหนมน้า เอ้ยเดี๋ยวนะแล้วมันไม่เหยียบเกลือเหรอเอ้ยอันนี้แปลกอะแต่ว่า motion ไม่ทำงานนี่ motion ยังไม่ดังครับ ถ่ายรูปผีโทรโข่ง โทรโข่งไหนอะ โทรโข่ง แป๊บนึงนะครับผมโยนไปไหนวะ นี่ปะไม่ใช่ ผมเอาเข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้โหพยายามจะเกิดทับตัวนะครับเนี่ย เอ้แต่ เหยื่อเอ้ยแต่เกลือมันไม่เหยียบเลยนะ เหยื่อคืออะไรวะ ผมเอาโทรโข่งมาปะวะทุกคน อันนี้กล้องวิดีโอถือทำไมเนี่ย แป๊บนึงนะ คือมันมืดอะ มาแล้วครับ มาหรอเอายังนี่ เดี๋ยวนะฉันถือโทรโข่ง เฮ้ย โออีเวนต์เหรอ เยสเฟี้ยวจัด เฟี้ยวจัดบอกเลยผีตัวนี้ เฮ้ยแล้วโทรโข่งผมเอาเข้ามาไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยวมานึง ผมหยิบมาแล้วนี่แต่ผมโยนไว้ตรงไหนวะโอ้แม่งเย็ดเค เอามาผมเอามาปะวะเอามาไม่ใช่หรอเอามานี่ ช่างแม่งหยิบใหม่แล้ว คือมันมืดด้วยฮะคือมันมืดอ่ะมันมองไม่เห็นอ่ะ เข้าใจไหมเอาผมถือมาแล้ว มันก็อยู่ในห้องน้ำนั่นแหละ อ๋ออยู่นี่โอ้โหแม่ง มองไม่เห็นนะมันมืดเกินไม่เป็นไรช่างมัน โอ้โหไม่ยับเลยฮะ เอาคุยแล้วเหรอเฟี้ยวดิเหลือคีนใช่ไหม คีนเดี๋ยวทำทีเดียว เดี๋ยวทำทีเดียว clean อะ คือตอนนี้เรามีหน้าที่แค่จ่ายธูปเดียวครับไม่ต้องทำอะไรแล้ว เดี๋ยวเรามาดู speed กันตอนนี้กางเขนหมดแล้ว มาปะ อ้าวแล้วเสียงอะไรฮิฮิเมื่อกี้วะ แต่ถ้า motion ดังแต่เกินไม่ถูกเหยียบอันนี้ก็คือ Wraith ครับ แสดงว่าตอนแรกเราจะหูฝาด แต่ผมฟังดู speed แล้วแม่ง Revenant อะ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆครับเปิดไฟได้ด้วยวะ รอ รอไปรอไป รอไปฮะช็อตนี้ ยังไงยังไง แน่เปิดไฟ เปิดเปิดปิดปิด ปิดปิดเปิดเปิด อ้าว ล่าสิครับพี่รออยู่เด้ รออยู่เด้โอ้โหนานเกินเลย นานเกินไปแล้ว เอ้า โอ้ยเยสมีเสียงด้วยวะ Revenant ครับตัวนี้ ต้องเปิดประตูเนี่ย อ๋อล่าไปแล้วเหรออยู่ชั้นบน โอ้ยใช่ใช่วู้ ใช่ครับ ใช่ใช่ Revenant จริงครับตัวนี้ ใช่ Revenant ถูกแล้ว เฮ้ยมันเนี่ย motion ดังแต่ทำไมเกลือไม่เหยียบวะ แปลกไหมเดี๋ยวเราล่อมาเลยครับ ล่าไปตอนไหนวะผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย มา เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว รอไป รอไปรอไป ยังไม่ล่าครับ เห็นป่ะตัวนี้แม่งลมเก่งจริง Revenant น่ะบอกเลย เป็นผีที่มันอันตรายเว้ยแต่แบบเอาจริงๆแก้ทางง่ายมาก ก็แค่แอบอะ หรือว่า smudge ใช่ไหม คือถ้าเป็นผีตัวอื่นใช่ไหม เราอาจจะต้องถ้าเป็นมุมนี้นะ เฮ้ย มาดิ โอเคเหยียบเกลือครับ เฮ้ย Buy time ไปที่อื่นได้แล้ว สวย ต้องปิดประตูอะ โอเค3 ธูปเลยว่ะทุกคน สวยครับ เมื่อกี้ผมจะพูดว่าถ้าเป็นผีธรรมดา ถ้าเป็นมุมเนี้ยอาจจะต้องเสีย2 ธูป แล้วเลยเป็นนั้นเสียธูปเดียวไม่ใช่ครับผมกำลังจะพูดเลย ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เลย มีกี่รูปวะ Burn crucifix อันนี้มีแค่นิ่งเหรอ อันนี้ถ่ายยังอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ โอเค ได้เกลือเหรอ4 stack ฉันถ่ายครบไม่ใช่เหรอ เอางี้ถ่ายเกลือไปโอเคออกเลยครับ ไป ตัวนี้เป็น Revenant นะฮะ โอเค แต่ที่ผมพยายามจะสื่อก็คือถ้าเป็นผีทั่วไปใช่ป่ะอ่ะ อาจจะไม่ใช่มุมเมื่อกี้ก็ได้อ่ะ มุมเมื่อกี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรอาจจะเสียหลายธูปครับเพราะว่าไอ้ข้างโถส้วมเนี่ยมันแอบไม่ได้แล้ว คือแต่ก่อนอะข้างไอ้ตรงโถส้วมอะ มันแอบแล้วมันก๊อตเลยอะคืออมตะเลยอะผีไม่สามารถฆ่าเราได้มันเป็นบั๊กมั้งแต่ตอนนี้เขาแก้ไปแล้ว ที่จะสื่อคือ ไอ้ Revenant เนี่ย มันอันตรายจริงอันตรายตรงไหนอะหนึ่งมันวิ่งเร็วใช่ไหมสองมันเป็นผีที่ roam ขั้นสุดยอดเลยเป็นผีที่ roam เก่งตัวหนึ่งเลยอันตรายมากเห็นป่ะมันพยายามที่จะมา เกิดทับตัวผมพยายามที่จะมาฆ่าผมใช่ไหม นั่นแหละแต่ว่าวิธีแก้ทางอ่ะก็คือแอบ ถ้าแอบได้แอบไปเลย แอบคือยังไงก็รอด แต่ถ้าแอบไม่ได้เราอาจจะต้องเผชิญหน้ากับมันแต่อาจจะเสียแค่หนึ่งธูปเข้าใจป่ะหนึ่งธูปแล้ววิ่งไปแอบ ก็รอดแล้วแต่ถ้าเป็นผีตัวอื่นเนี้ยเราอาจจะต้องเสีย2 ธูปนึกออกไหม เพราะ Revenant ถ้ามันไม่เห็นคนมันจะเดินช้าโคตรๆเลย นั่นแหละครับวิธีแก้ทาง Revenant ไป ตัวนี้เป็น Revenant นะจ๊ะอ้าวเรื่อง เฮ้ยอ้าวเรื่องไปเลยครับ โอเค Revenant สวย รูปถ่าย80 ดอลนะฮะอุ้ยมี Holiday Event Team Point ด้วยว่ะคืออะไรไม่รู้ฮะ ยังไม่ได้อ่านอัปเดตเลย เวลาที่ทำได้ก็จะเป็น14นาที35วินาทีนะครับ และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะจ๊ะ นี่ อ้าวเรื่อง กระดูกอยู่ห้องครัวเหรอ ไม่ต้องหาหรอกด่านแบบเนี้ยอย่าไปหาเลย แต่เอาจริงก็หาได้หมดแหละ แต่ส่วนตัวผมไม่หาขี้เกียจนะครับ เสี่ยงตายด้วยนะ เอาเวลาไปโฟกัสผีดีกว่านะจ๊ะ โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ